สวัสดีครับ กลับมาเจอกับฟุตบอลสายแข็ง สำหรับเมื่อคืนนะครับอีกคู่หนึ่งครับในส่วนของศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในส่วนของรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับเป็นในส่วนของทางหงแดงลิเวอร์พูลครับที่เจอกับเปิดบ้านเจอกับทางเบนฟิก้าครับทีมแกร่งจากทางโปรตุเกสครับแล้วก็เป็นหงแดงชุดโรเตชันครับที่เข้ารอบไปได้แบบชิลๆสบายๆเลยนะครับต้องบอกว่าหงแดงลิเวอร์พูลครับมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นถึงเจ็ดตำแหน่งครับอย่างกองหลังครับก็เปลี่ยนมาใช้ในส่วนของโคเยเต้นะครับลงมาแทนของเฟอร์จิลฟันไดนะครับก็เป็นการพักตัวผู้เล่นตัวหลักไว้สำหรับสู้ศึก เอฟ เอ ครับกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แบ็คขวาซ้ายนะครับก็มีการเปลี่ยนครับเป็นโจโกเมสรวมถึงซิมิคาร์นะครับในการลงมาเล่นแทนแอนดรูโรเบอร์สันและก็เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับส่วนกองกลางครับก็มีการปรับเปลี่ยนครับมีโจแดนเฮนเดอร์สันอ่าแล้วก็มีเจมินเนอร์ลงมา rotation ครับแล้วก็มีในส่วนของนาบีเกอิต้าครับลงมาแทนในส่วนของฟาบินโยนะครับ ส่วนหน้าสามคนครับเป็นในส่วนของดิโก้โจต้าหลุยส์ดิอาซนะครับสตาร์ทออกเป็นผู้เล่นตัวจริงรวมถึง โรเบโตเฟอร์มิโนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเกมการแข่งขันครับก็เป็นไปตามคาดหมายนะครับก็คือเป็นหงแดงลิเวอร์พูลครับที่ทำได้ดีกว่าโดยภาพรวมของเกมนะครับแล้วก็ลูกตั้งเตะในการเปิดจากแบ็คนะครับเข้ามาที่หน้ากรอบเขตโทษยังเป็นจุดเด่นของหงแดงลิเวอร์พูลชุดนี้มากๆครับไม่ว่าแบ็คนั้นจะเป็นตัวผู้เล่นตัวจริงหรือตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมาในการ rotation ครับถือได้ว่าศักยภาพของตัวผู้เล่นครับในส่วนของตำแหน่งแบ็คซ้ายแบ็คขวาเนี่ยค่อนข้างดีนะครับโดยเฉพาะซิมิคายครับที่วันนี้ทำแอสซิสต์ไปได้ถึง สอง ลูกครับในการเปิดลูกเตะมุมครับให้กับ โคโยเต้ครับในการหม่งขึ้นหม่งอย่างแข็งแกร่งเข้าไปครับแล้วก็ลูกที่สองครับมีการเปิดฟรีคิกครับให้กับโรเบโตเฟอร์มิโนครับในการใช้เข้าไปจ่อๆนะครับถือว่าเป็นการเปิดที่ยอดเยี่ยมมากๆรวมถึงโรเบโตเฟอร์มิโนครับก็ยังทำให้เห็นว่าเขายังเป็นกองหน้า false nine ที่มีศักยภาพคนหนึ่งของพรีเมียร์ลีกและก็ของอังกฤษและก็ของยุโรปอีกด้วยครับถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้เป็นตัวหลักเหมือนในยุคก่อนๆที่ผ่านมาครับแต่เขาก็ยังแสดงให้ถึงว่าเขายังมีศักยภาพมากพอที่จะเป็นผู้เล่นตัวจริงของทางหงแดงลิเวอร์พูลชุดนี้ครับ สำหรับเจอร์เก้นคล็อปครับหลังจากกบจบเกมครับเขาก็บอกว่าเขามีความสุขกับลูกทีมมากๆเลยนะครับที่วันนี้ถึงจะเปลี่ยนไปถึงเจ็ดตำแหน่งครับ แล้วก็แนวรับเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นร่วมกันนะครับแต่ก็ยังทำได้ดีนะครับและก็ และเขาก็ยังติงเรื่องของโอเคแหละเกมรับก็ยังมีผิดพลาดในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับที่ทำให้เบนฟิก้านั้นมีลุ้นตีตื้นขึ้นมานะครับแต่เขาก็พอใจเป็นอย่างมากแล้วก็กล่าวชื่นชมทางเบนฟิก้าครับถึงแม้ว่าสตอสกอร์เนี่ยจะตามหลังอยู่เยอะนะครับเหมือนจะถอดใจไปแล้วแต่ก็ยังฮึดสู้กลับมาแล้วก็ สมควรแล้วครับที่จะได้สามลูกได้ในคือในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับส่วนในรอบถัดไปครับหงแดงลิเวอร์พูลครับจะทะลุเข้าไปรอบรองชนะเลิศครับพบกับเซียนบอลถ้วยอย่าง อูไนเอเมรี่ครับบียารีอัลนะครับนั่นเองนะครับซึ่งคล็อปก็บอกว่ามันเป็นเรื่องยากอยู่แล้วครับที่จะต้องเจอกับบียารีอัลที่มีโค้ชที่เป็นระดับเซียนบอลถ้วยในส่วนของบอลยุโรปนะครับซึ่งอ่ะเราอาจจะมองว่าเป็นถ้วยเล็กนะครับแต่อูไนเอเมรี่ก็ทำให้เห็นแล้วว่าถ้าเกิดประมาททีมอย่างของอูไนเอเมรี่ครับ คุณสามารถน้ำตาตกได้ครับอย่างเช่นยูเว่หรือบาเยิร์นมิวนิกนะครับแต่เชื่อว่า หงแดงลิเวอร์พูลชุดนี้ครับน่าจะผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้เป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่หงแดงได้ลุ้นถึงสี่ถ้วยนะครับแล้วต้องบอกว่ามันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับ และก็นี่ก็จะเป็นรายละเอียดเล็กน้อยครับที่ผ่านมาแล้วครับของคู่ระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลครับ ที่เปิดบ้านเสมอกับเบนฟิก้าไปอย่างสุดมัน สามสาม ครับสกอร์รวมชนะไปที่หกประตูต่อสี่นะครับ ส่วนนัดต่อไปของลิเวอร์พูลครับก็จะเตรียมความพร้อมครับที่จะทำศึก เอฟ เอ ครับรอบตัดเชือกกับทาง แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะลองเล่นในช่วงของวันเสาร์นะครับที่สนามเวมบลีย์ครับก็ยังไงก็ติดตามการวิเคราะห์ ดีๆจากผมได้ครับกับท็อปฟุตบอลสายแข็ง แล้วเจอกันใหม่ครับ